สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะดิ๊ฟก็ยังอยู่ในตอนวาดรูปลืมแนะนำตัวอีกแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับดิ๊ฟเจ้าหญิงแห่งวงการ ISO อีกเช่นเคยนะคะฟริง วันนี้นะคะดิ๊ฟก็ยังอยู่ในตอนที่มีชื่อว่าวาดรูปสอนระบบนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นระบบที่ มีหลายๆองค์กรนะคะ ขอการรับรองระบบนี้และยิ่งช่วงจริงๆมันควรจะทำก่อนหน้านี้ เพราะว่าช่วงที่โควิดนะคะ มีคนถามเรื่องระบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ พอตอนนี้มันซาแล้วดิฉันก็เพิ่งจะทำ <laughs> นะคะ ก็คือระบบ ISO 13485 นะคะ version 2016 นะคะ ก็คือเรื่องของระบบการจัดการคุณภาพสำหรับเครื่องมือแพทย์นั่นเองจ้า ตบมือ สำหรับส่วนของเอาเรามาคุยเรื่องของระบบก่อนเนอะว่าทำไมเราจะต้องมีระบบ ISO 13485 version 2016 นะคะ มันก็เป็นลักษณะของคุณภาพที่มันโฟกัสไปสำหรับบางอุตสาหกรรมอะค่ะ เช่นอย่างสมมติว่าเครื่องมือแพทย์มันมีโอกาสเกิดผลกระทบอะไรบ้างนะคะ มัน sensitive กว่าอุตสาหกรรมอื่น ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยจะต้องมีมาตรการหรือมีข้อกำหนดที่มันเพิ่มมันเข้มงวดขึ้นมา หรือมองง่ายๆเนี่ยอย่างสมมติว่าถ้าเราทำวงการชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ยตัว ISO 9001 มันก็ไม่พอแล้ว มันก็จะต้องมีตัวที่ละเอียดกว่านั้นนะคะ ก็คือ IATF 16949 เหมือนกันภาพเดียวกันเลยนะคะถ้าส่วนของเครื่องมือแพทย์ก็จะมี 13485 นะคะ ก็เป็นตัวของระบบคุณภาพที่มันจะมีข้อกำหนดที่เข้มงวดขึ้นมา ซึ่ง 13485 โครงสร้างของข้อกำหนดไม่เหมือน ISO 9001 นะคะ ก็ <laughs> ลำบากนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรดิ๊ฟจะพยายามอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะคะ ให้ได้นะจ๊ะดิ๊ฟต้องทำได้เพื่อเพื่อนๆทุกคนดิ๊ฟต้องทำได้ ในส่วนของข้อกำหนดนะคะ ISO 13485 นะคะเดี๋ยว ตัวของข้อกำหนด 13485 มันจะมีโครงสร้างข้อกำหนดก็คือข้อ 4 ถึงข้อ 8 นะคะ ซึ่งข้อ 4 ถึงข้อ 8 เนี่ยมันแบ่งเป็นภาพดังต่อไปนี้นะคะ ข้อ 4 เนี่ยมันคือ quality management นะคะ พูดง่ายๆเนี่ยมันก็คือเหมือนแบบ ฟันเฟืองในการทำงานนะคะมีเฟืองในการทำงาน ตึ๊บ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  มีเฟืองในการทำงานอู้สวยมากเลย เฟืองในการทำงานเนี่ย ซึ่งเฟืองตัวนี้มันมีอยู่ทั้งหมด2เฟืองนะคะ ขบกันอยู่ นี่คือข้อ 4 นะคะ เฟือง 2 ตัวขบกันอยู่นะคะ ข้อ 4 ก็คือเรื่องของระบบพูดง่ายๆค่ะ คือ Quality Management System Quality Management System นะคะ ก็เฟืองตัวแรกก็คือข้อ 4.1 นะคะ 4.1 เฟืองตัวแรกที่เราสนใจมีอยู่ 6 ตัว นะคะ ตัวแรกในส่วนของ Quality Management System เนี่ยคือตัวที่หมวดในเรื่องของเอกสารก็จะมีอันแรกก็อันนี้ก็คือ 411 นะ เป็นเรื่องของ Document 412 นะคะ เป็นเรื่องของ System ในการทำงาน 413 นะคะ เป็นเรื่องของการมีระบบการจัดการ นะคะ 414 นะคะ เป็นเรื่องของการสอดคล้องกับมาตรฐาน 415 คือการเลือกซัพพลายเออร์นะคะอันนี้คือระบบที่เราต้องวางไว้เพื่อที่จะทำให้เราสามารถทำงานได้นะคะ อย่างมีระบบคุณภาพ แล้วก็ 416 เป็นเรื่องของการเลือกซอฟต์แวร์ อันนี้คือมาตรฐานของการทำงานนะคะ เสร็จแล้วเฟืองตัวที่2นะคะ มีอยู่ 5 ตัว นะคะ ก็จะมี 4 อันนี้ 4.1 เนาะ อันนี้ 4.2 นะคะ 4.2 ก็มี 421 ก็คือเรื่องของเอกสารที่ต้องมี คือ 4 4 1 4 ไอ้หมวด 4.1 เนี่ยมันเหมือนเป็นข้อทั่วๆไป ข้อเล่าเรื่องระบบอะแต่ว่าพอ 4.2 เนี่ยมันเป็นเรื่องของแบบว่าการ list ออกมาเป็นเอกสารนะคะ ก็มี 421 คือเอกสารที่ต้องมี 422 ก็คือเรื่องของคู่มือคุณภาพนะคะ อันนี้บังคับว่าจะต้องมีคู่มือคุณภาพ 423 เป็นเรื่องของเอกสารตัวของการ จัดทำแฟ้มเอกสารนะคะ หรือการแบบว่าการดูแลเอกสารนะคะ แล้วก็ 424 ก็คือ Doc Control การควบคุมเอกสาร นะคะ 425 นะคะ ก็คือเรื่องของการควบคุม Record เฟือง 2 ตัวนี้ต่างกันยังไง เฟืองตัวข้อ 4.1 เนี่ยมันเป็นเหมือนเรื่องของโครงสร้างโครงสร้างการทำงาน ส่วน 4.2 เนี่ยมันเป็นเรื่องของเอกสารต่างๆ เสร็จแล้วพอมีเฟือง 2 ตัว เฟืองมันเดินไม่ได้หรอก ถ้ามันไม่มีคนหยอดน้ำมันนะคะ ก็มาที่คนหยอดน้ำมัน คนก็จะต้องหยอดน้ำมันเครื่องเพื่อให้เฟืองเดิน คนคนนี้คิดว่าเป็นใคร ก็เหมือนเดิม Top Management สิ่งที่ Top Management จะต้องใช้เพื่อเป็นน้ำมันในการหยอดนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 6 ตัว 1 2 3 6 ตัวที่ต้องใช้ในการหยอดนะคะ 1 ก็คือ โฟกัส การแสดงความมุ่งมั่น โฟกัส โอ้นี่พอติดขอบเนี่ยวาดยากมากเลย อันที่ 2 อันที่ 1 มุ่งมั่นต่อระบบ อันที่ 2 มุ่งมั่นต่อลูกค้า อันที่ 3 นะคะ Top Management จะต้องมีการกำหนดนโยบายคุณภาพ คล้ายๆกับตัว 9001 แต่ว่าแบบ มันเรียงข้อไม่เหมือนกันนะ อันต่อมา ก็จะต้องมีการวางแผนงาน นะคะ แล้วก็จะต้องมีการเริ่มเดาออกไหมมีการทำอำนาจหน้าที่ นะคะ ก็คือข้อ 5.3 ของ 9001 อะไรนะคะ แล้วก็จบที่ในเรื่องของการ management review ข้อกำหนดมันจะแปลกๆนิดนึงนะ แต่ว่าเราอะเอาแค่คอนเซปต์นะคะ จริงๆเราไม่ต้องท่องข้อกำหนดได้หรอก แต่ว่าเพียงแต่เรารู้ว่าเฮ้ย โครงสร้างมันเป็นยังไงเวลาเปิดอ่านมันจะได้เปิดอ่านถูกนะคะทีนี้พอมี Top Management มาหย่อนน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็ทำให้เฟืองตัวนี้มันหมุนได้ แล้วฟันเฟืองเริ่มหมุนแล้ว มันยังทำงานไม่ได้ ถ้ามันไม่มีทรัพยากร เราต้องเติมแบตเตอรี่ให้มันก่อน แบตเตอรี่นะคะ หรือทรัพยากร แต่ก่อนทรัพยากรข้อกำหนดอื่นเป็นหีบสมบัติ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ มันจะได้เข้ากับเรื่องฟันเฟืองเนาะ ทรัพยากรที่จะต้องเติมมีอยู่ทั้งหมด 4 ตัว ตัวที่ 1 คือ 6.1 คือทั่วไป เขาจะเปิดทรัพยากรตัวนี้ตลอดเลยทุกข้อกำหนดเลย มันจะต้องมีแบบเรื่องของทั่วไปก่อนนะคะ 6.2 เรื่องของคน เติมคนลงไปนะคะ 6.3 นะคะ เรื่องของตัวของ facility สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ facility นะคะ 6.4 เป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมเนี่ย สิ่งแวดล้อมในการทำงานที่เราต้องการทำเพื่อเป็น based on หรือว่าทำให้งานผลิตเครื่องมือแพทย์ของเราเนี่ยมันถูกต้องมันดีงามเนี่ย เราก็จะต้องมีทรัพยากรประมาณเนี้ยนะคะ 4 ตัวขั้วบวกขั้วลบ ทรัพยากรต่อไฟก็ฟืบใส่น้ำมันเครื่องไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เฟืองเราหมุนแล้วค่ะ เฟืองหมุนออกมาจากสายพานออกมาตรงนี้นะคะ เฟืองเรางานแรกของเฟืองเราคือการเขาเรียกว่าการ set up system นะคะ ใช้คำว่าการวาง ระบบ องค์กรจะต้องเป็นยังไง มีใครบ้างนะคะ ใช้หน่วยงานไหน ขั้นตอนในการทำงานเป็นยังไง เสร็จแล้วไปเอางานมาจากลูกค้า ไปรับงานมาจากลูกค้านะคะ ข้อกำหนดก็จะต้องมีการรับงาน การพิจารณางานว่าทำได้ไม่ได้ยังไง การมีเงื่อนไข มีการทบทวนการสื่อสาร และถ้าบางงานเราไม่ลูกค้าไม่ได้ให้ ตัว drawing มา เราก็จะต้องมีขั้นตอนในการ <coughs> ออกแบบ ออกแบบงานนะคะ เขียนแบบงานออกมา ก็คือมี input output มี process นะคะ เสร็จแล้วพอเราได้งานออกมา เราจะรู้ว่าเราจะต้องผลิตอะไรยังไงขั้นตอนไหนและใช้วัตถุดิบอะไร เราก็ไปสู่งานจัดซื้อ พอเราซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เราเตรียมตัวผลิตได้แล้วนะคะเราก็ไปสู่การผลิตอยู่ที่ข้อ 7.5 มีทั้งหมด 11 ข้อย่อยนะจ๊ะ 7.5 มีอะไรบ้างก็ step การผลิตเลยค่ะ 1 7 751 นะคะ ก็คือการควบคุมการผลิต ข้อกำหนดมันก็จะคล้ายๆกับการ 9,000 น่ะที่บอกพูดถึงเรื่องของการสิ่งที่ต้องมีในฝ่ายผลิตอะค่ะการควบคุม การผลิต 752 พูดถึงความสะอาด ในพื้นที่ทำงานเนาะ753 อันนี้คือ step ของการผลิตนะคะ753 พูดถึงในเรื่องของการติดตั้งเครื่องจักรต่างๆนะคะ การจัดวางนะคะ754 นะคะพูดถึงเรื่องของ กิจกรรมการบริการกัน755 นะคะพูดถึงข้อกำหนดเฉพาะในแต่ละตัว Product 756 นะคะพูดถึงเรื่องของการตรวจรับรองนะคะคือแบบพอได้ผลิตภัณฑ์มาแล้วเนี่ยการตรวจของเราเนี่ยเราจะต้องตรวจรับรองยังไงบ้าง757 นะคะพูดถึงเรื่องของข้อกำหนดการตรวจ758 นะคะพูดถึงเรื่องของการบ่งชี้การสอบกลับนะคะเอ้ยไม่ใช่สิ758พูดเรื่องการบ่งชี้759พูดเรื่องการสอบกลับ นะคะแล้วก็7510นะคะพูดถึงเรื่องของทรัพย์สินของลูกค้าจะเห็นว่าโครงสร้างข้อกำหนดมันจะมีความคล้ายกับตัว 9,000 นะคะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้เรียงเป็นซีรีส์เดียวกันแต่ว่าคอนเซปต์ข้อกำหนดเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะคะทรัพย์สินของลูกค้า นะคะและ711ก็คือ7511นะคะเรื่องของในตัวของการเก็บรักษาผลิตภัณฑ์นะคะหรือว่า store เนี่ยแหละ พอสายพานมันไหลมาเนาะมันไหลมาเรียบร้อยแล้วมันก็เข้าสู่กระบวนการผลิตแล้วมันก็ผ่านขั้นตอนทั้ง11ขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็ออกมาจากกระบวนการการผลิตออกมาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ต้องเจอก็คือเจอการตรวจสอบในข้อ 7.6 นะคะการตรวจสอบ นะคะตรวจสอบควบคุมว่ามันได้ไม่ได้ยังไงบ้าง เราจะได้ product มาแล้วนะคะ แต่พอเราได้ product มาปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่จบไง มันจะต้องมีการเอา Data มาดู มาคำนวณ มาทำการวิเคราะห์ต่างๆนะคะ วิเคราะห์ความล้มเหลว ความผิดพลาดนะคะต่างๆ มันก็เลยไปที่ข้อ 8 อันนี้เป็นรูปคนนั่งดูข้อมูลนะ ถ้าใครจินตนาการไม่ออกต้องใช้จินตนาการขั้นสูงมากเลย อันนี้รูป คนนั่งดูข้อมูล ข้อ 8 เนี่ยคือข้อ 7 เนี่ยมันคือเรื่องของ Product ใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าเป็น Product การผลิตผลิตภัณฑ์นะคะ Product Realization นะคะพอข้อ 8 เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการ measurement analysis การวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็การ ทำการปรับปรุงประยุกต์ใช้นะคะ ก็เป็นเรื่องของ measurement นะคะ analysis and improve ข้อมูลที่ผู้ชายคนนี้จะต้องดูจะต้องวิเคราะห์เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 5 ข้อมูลนะคะอ่ะวาง 1 2 ขึ้นรูปไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยบอกว่าอะไรบ้าง ข้อมูลที่ผู้ชายคนนี้นะคะ หรือว่าถ้าจริงๆแล้วผู้ชายคนนี้แบบมันไม่ได้มีตัวตนชัดเจนหรอก มันเป็นเชิง system ว่ามันจะต้องมีคน monitoring หรือตรวจติดตามข้อมูลดังต่อไปนี้นะคะ ข้อแรกคือทั่วไป ทั่วไปก็คือไปคิดเอาเองว่าเราจะต้องติดตามข้อมูลอะไรบ้างนะคะ อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของข้อร้องเรียน ข้อสะท้อนกลับ คือไม่ได้ไปคิดเอาเอง ข้อแรกคือเราจะต้องไปอ่าน list ข้อกำหนดย่อยๆนะคะ เขาจะบอกว่าเราจะต้องติดตามอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการสะท้อนกลับเรื่องของข้อร้องเรียนนะคะ เรื่องของการรายงาน เรื่องของการ internal audit ก็อยู่ในข้อ 8.1 นะคะ ข้อมูลที่เราต้องเฝ้าติดตาม 8.2 นะคะ เป็นเรื่องของการตรวจวัด อันนี้เป็นตัวเลข 8.1 เป็นเชิง System นะคะ 8.2 เป็นเชิงตัวเลข เช่น KPI เป้าหมายต่างๆนะคะ การตรวจติดตามค่ากระบวนการการผลิตต่างๆ 8.3 เป็นเรื่องของการจัดการ NG Product นะคะ ถ้าของเสียเราจะดำเนินการยังไงนะคะ ชี้บ่งยังไงนะคะ แล้วก็ทำการตอบสนอง ทำการคัดแยก ทำการ action ยังไงบ้าง 8.4 ที่เราจะต้องติดตามก็คือเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล ตัวนี้เราแนะนำให้อาจจะต้องใช้ตัวของ SPC เข้ามา X bar R chart ในการ control ว่าในการผลิตเครื่องมือแพทย์เนี่ยเรามีเส้นที่ใช้ในการ control เนี่ยยังไงนะคะ แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่ามันหลุดออกจากเส้นตรงนี้มันจะเกิดปัญหาอะไรยังไงนะคะ แล้วตัวสุดท้ายนะคะ 8.5 นะคะ คือเรื่องของการพัฒนาการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง นะคะ อันนี้คือข้อมูลในส่วนของข้อ 8 คือ measurement analysis การวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะคะ เสร็จแล้วพอเราวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเนี่ย สิ่งที่เราจะได้ก็คือ data นะคะ ข้อมูล data ตัวนี้ก็จะถูกเอาเข้าไปใน management review ก็คือเอาไปใช้เป็นน้ำมันเครื่องเพื่อให้ สายพานตัวนี้สามารถดำเนินการได้อย่างต่อไป ดูกันชัดๆปึ้ง ค่ะนี่คือข้อกำหนดนะคะ ISO 13485 นะคะ ก็คือข้อกำหนดที่ว่าด้วยเรื่องของการผลิตเครื่องมือแพทย์ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีความซับซ้อนหรือว่ามีการเรียงข้อกำหนดที่เยอะกว่าในตัวของ 9,000 เนอะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้ามันเป็นเครื่องมือแพทย์มันมีความเซนซิทีฟต่ออันตรายของผู้ใช้นะคะ ดังนั้นจึงมีการดีไซน์และการกำหนดข้อกำหนดที่ค่อนข้างที่จะละเอียดเพื่อที่จะลดความเสี่ยงตัวนี้ออกมานะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจข้อกำหนดตัวนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปตัวนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ แล้วก็ถ้าติดขัดประการใดอย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้นะคะ เดี๋ยวดิวก็จะไปพยายามตอบให้ทุกคนนะคะดิวพยายามตั้งใจทำข้อกำหนดออกมา เพื่อให้มันง่ายที่สุดนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเข้าใจและมีความสุขกับการทำระบบนะคะ แล้วก็วันนี้หวังว่าสิ่งต่างๆที่ดิวทำค่ะคงจะช่วยให้การทำระบบของคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ